เรามีงานมงคลนะคะ เรามีงานมงคลที่นี่ด้วยนะ จุนก็มารับทูสทูสไอทูสนี่วันนี้เราเจอทูสสีม่วงทุกคนเหมือนองุ่นเล็กเลยฮัลโหล ฮัลโหล what are you doing?
How
Bye.
how are you?
อืมอืมร่วงไม่หมดละสวัสดีค่ะทุกคนทุกคนวันนี้จูนอยู่ในสวนอีกแล้ว ไม่รู้จะไปไหนวันนี้มาสวนนะคะ แต่ว่าวันนี้คือจูนนำมาเห็นลูกทูสสีม่วงสวยมากแล้วก็อร่อยด้วยนี่เพิ่งเห็นนะตอนแรกเห็นแต่สีขาว นี่ทูสม่วง อืมอร่อยเหมือนลูกหว้าเลย ต่างจังหวัดจะมีลูกหว้าค่ะ อันนี้ก็มี โอ้ โดนไปหนึ่งตุ๊บนะทุกคนนี่นี่นี่คือเขามีให้เก็บเป็นอย่างนี้เลยฮึบแล้วก็เก็บง่ายด้วย แล้วก็กินนี่นะคะชูสชูสชูสไรชูสนี่วันนี้เราเจอทูสีม่วงทุกคนเหมือนองุ่นเล็กเลย แล้วก็ <laughs>